Hello welcome to Thailand <laughs>
I want to go to Sukhumvit. Do you know Sukhumvit?
Yeah, welcome, welcome, welcome.
And welcome, welcome. I need to be Sukhumvit in 15 minutes. Do you know Sukhumvit?
Oh yeah, thank you, thank you. <laughs> Yeah.
จะควบคุมทำไม ผมจะไปสุขุมวิทผมรีบ
โอ้ยพูดไทยได้ตั้งแต่แรกก็ไม่พูดวะ
ผมจะไปเรียนเซ็นสัญญา ใครขับเร็วที่สุดบ้าง
นี่
เดี๋ยวจัดให้ เฮ้ยยูถึงแล้ว
Oh my God, I'm really here. โอ้ขอบคุณมากมากโอ้ขอบคุณมากมากโอ้ขอบคุณมากมากมาทันเวลาพอดี Oh, you are good.
โอเค
You are really good driver. You are so driver fast. Impressive. I'm really here. I cannot believe. Oh, มาทันเวลาพอดี เอานี่ไปเลย Tips.
กลับมาแล้วจ้า นี่ แม็กรักมี่นะ
มี่ก็รักแม็ก
อ่ะพี่ผมเอาเสื้อมาคืน
อ้าว เฮ้ยอะไรวะทำไมอ่ะ มึงจะเลิกก็เลิก
ผมขายไปแล้วพี่ เอาเงินไปให้เมียทำคลอดอ่ะ
เอา แล้วจะไปทำอะไรกินวะ เอารถพี่ปะล่ะเช่ารถพี่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมว่าจะหางานอื่นทำดู
เออเว้ย ก็ได้ก็ลองดูแล้วกันถ้าไม่ไหวจริงก็
เฮ้ย
ลองมาเอารถพี่ไปขับก็ได้
ฝรั่งน่ะมาหามึงปะวะ
ไอ้เวล
เวลข้ามชอบแรงๆ
เอาเลยคุยกันเลย
ผมตามหาคุณตั้งนานเพิ่งเจอ
ตามหาผม มีอะไรเหรอ หรือว่าเรื่องเงินที่ให้เกินไปอ่ะผมไม่มีคืนให้หรอกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมชอบฝีมือการขับรถของคุณ จะชวนไปทำงาน
งานอะไรอ่ะ
ผมรู้ว่าคุณต้องชอบ
แล้วชีวิตของผมก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากการชวนของพี่ฝรั่งคนนั้นครับ เขาชวนผมไปแข่งมอเตอร์ไซค์ที่เมืองนอก และแน่นอนผมก็กวาดแชมป์มาซะเรียบ ไม่เสียชื่อเด็กแว้นเมืองไทยอยู่แล้ว ถ้าคุณชอบความแรงแล้วก็เจ้าคันนี้เลยครับ CBR 1000 RR ปี 2005 175 แรงม้าครับ
โอเคงั้น
ผมรู้นะ
ตกลงกับคันนี้นะครับ
คุณคงคิดว่าเด็กแว้นอย่างผมอ่ะต้องมีจุดจบแบบหมดอนาคตใช่ไหมล่ะ
ส่วนเรื่องเอกสารนี่ก็ตามที่เราคุยกันไว้
คิดผิดแล้วเด็กแว้นอ่ะก็ไม่ได้เลวไปซะหมดหรอก
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาวาง ได้ครับ
ขอแค่มีโอกาส
ขอบคุณมากครับ
เราก็สามารถทำดีได้เหมือนกันครับ มีมี่เมียผม ก็เลยเปิดร้านมอเตอร์ไซค์ที่เห็นอยู่นี่แหละครับ คอยแนะนำเด็กแว้นหน้าใหม่ ให้ขับรถอย่างถูกวิธี และเธอยังมีแผน จะเปิดร้านเสื้อผ้าสำหรับสกอยอีกต่างหาก <laughs> เห็นไหมเชื้อแว้นอ่ะ ไม่ทิ้งแถวจริงๆ
ไม่มีคำว่าสาย